โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ก็ผม @Uke-Uke กับพี่ขวัญ KNCrazy กันอีกแล้วนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์ มายคราฟมายเควส กันอีกแล้ว
ใช่แล้วอ่ะล่อนล่อนล่อนอ่ะล่อนล่อนล่อน
โอเคฮะ
เธอรู้เปล่าถ้าเกิดล่อนเขาแล้วจะได้เป็นอะไร
ร่อนอะไร ก็เป็นการโยนเธอลงไปไงร่อนเธอ
เดี๋ยวเนี่ยหมายถึงว่าเครื่องเนี้ยถ้าเกิดล่อนเขาลงไปเนี่ยจะได้มาเป็นอะไร รู้เปล่า
ต้องได้เป็นหมูบดแน่ๆเลย
เดี๋ยว ไม่ใช่ รู้ป่ะได้เป็นอะไร ได้เป็นเพชรไงล่ะ เพราะว่าเขารวยมากอ่ะนั่นแหละไม่มีอะไรทุกคน <laughs> โอเคค่ะ
อะไรวะ
ก็มีน้องๆคอมเมนต์มาในช่องพี่พีใช่ไหมว่าดัดหามาจากใช้ค้อนไปทุบทรายนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พี่ขวัญครับค้อนมาแล้วทุกคนนี่มีค้อนบนมือปะเดี๋ยวเราจะไปลองทุบทรายกันดูนะคะต้องเป็นทรายไกลบ้านหน่อยเดี๋ยวบ้านไม่สวยเข้าใจปะมาคร
ใช่แล้ว ไหนั
บ นี่
เราจะไปเอาของมาจากไหน
craft ไงล่ะ ก็บอกว่า craft มาโถ ก็ search สิ
คาบยากไหม
hammer อะ search เลย hammer stone hammer search เลย โอเค ตอนนี้น่าจะเก็บครบแล้วอ่ะทุกคน นี่ไง 100% แล้วจ้า โอเคจะเลือกรับอะไร
ทำไมเขากด search แล้วมันแบบ ไอ้นี่ไม่ได้อะมันไม่ดูมันดูสูตรไม่ได้แต่มันขึ้นเป็นตัวเลขอะไรไม่รู้อะ
อ้าว ใช่หรอ มันบั๊กหรือเปล่า
ใช่
รอบที่แล้วเธอก็บอกว่าดูไม่ได้ แล้วสักพักเธอก็ดูได้
เนี่ย stone hammer ใช่ไหมมันมีสองแบบอะ ที่ด้ามเป็นไม้ใช่ไหม่อ๋อถ้าด้ามเป็นไม้กดได้แต่ถ้าด้ามเป็นหินนะกดดูไม่ได้มันจะขึ้นเป็นอะไรก็
ใช ใช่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  อ๋อ มันน่าจะอันนั้นน่าจะ craft อีกแบบหนึ่งเหรอมั้ง มันถึงกดดูวิธีการ craft ไม่ได้ ว่าตอนนี้ quest เราเสร็จแล้ว
โอเค
โอเค จะเลือกรับอะไรจ๊ะ
quest กดเลยนะลืมไม่ได้กดนาน
โอ้ quest กดหนังสือไงล่ะ หนังสือ quest นะอุ้ย
เออเนาะ อุ้ย ของมันเต็มตัวว่ะทิ้งได้ดีทิ้งนี่ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเธอไม่เก็บของไว้ในบ้าน
เออนะของมันเต็มตัว
เธอจะมาทิ้งทำไมโถเอ้ย
ก็ทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ไงอย่างเช่นพี่ขวัญอะ
โหเนี่ยดินเอาไปร่อนได้เนี่ย ดูดิทุกคน
อย่างเช่นทิ้งพี่ขวัญอะนะ
ทิ้งทำไม ทิ้งทำไม
ของที่ไม่ได้ใช้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
Click to start click here to show quest
เร็วๆสิ จะรับอะไรเนี่ย ผมรอคุณนานแล้วนะ ผมรับก่อนเลยนะงั้นอะ
อุ้ยทำไมกดไม่ได้อะทำไมกดไม่ได้อะ
มันขึ้นเป็น
เออ
quest ซอมบี้ใช่ไหมกดกลับไป
กดอะไรดีอ่ะเอ้ยมันคืออันไหน The Sheep ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ มันคืออ๋อ
มันคือ sand dust ค่ะ
Sand Dust
ใช่ค่ะคุณคะ
Reward เราจะเอาเป็น
ผมเครียดเลยค่ะ ผมเอาเป็น dust นะคะ แค่นั้นแหละ <laughs> ผมได้มาแล้ว
เออมันก็เหมือนกันนะเอาเป็น ทรายแล้วกัน
เออ ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาของพวกนี้มันไปร่อนได้นะทุกคน
ถ้าเราเคลม reward ไม่ได้อ่ะ
เธอยังไม่ได้เลือกหรือเปล่า ถ้าเลือกไม่ได้ก็ลองเลือกอีกแบบหนึ่ง
เลือกแล้ว
เลือกดินดูดิลาลาลา
ดัดไม่มีดินนี่
ลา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 เอา
อ๋อแรกก็ต้องติ๊กเหรอ
ใช่สิก็ต้องติ๊กสิ pick one น่ะ ที่ให้เลือกอ่ะ
ไม่เราพลิกวันแล้วทำไมเรารับไม่ได้อะ
มันก็ต้องได้ดิอ้อไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ
มันจะได้แค่คนเดียวหรือเปล่าอ๋อหรือว่าช่องเต็มน่าจะใช่
ใช่ช่องเต็มชัวร์ป้าบ <laughs> นี่เขาได้มาแล
ต้องทิ้งอีกอันหนึ่ง
้ว เขาเก็บไว้ก่อน
ทิ้ง ทิ้งอะไรเดี๋ยวทิ้งอะไรดีวะทิ้งเกลือไอ้ทิ้งหินแล้วกันนะ
ดูเป็นคนที่แบบเก็บของไว้ทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้ทุกคนเนาะไม่เตรียมพร้อมก่อนแคสเกมแหละดูดิ
<chuckles> เอ้า
คนเราอะ
ผิดอะไรอ่ะ
แทนที่จะมาเก็บของใส่กล่องก่อน
ตุ๊ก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 
เหมือนบ้านนี่ของเต็มเลย เดี๋ยวพี่ขวัญจะมาล่อนดัดให้ดูนะคะทุกคนว่ามันจะได้เป็นอะไรนะคะทุกคน
เดี๋ยวมาก็ต้องขึ้นบ้านอีก
ร่อนดู ร่อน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 อุ้ย
เรื่องร่อนเนี่ยพี่ขวัญถนัด
อุ้ย อุ้ยดูดิทุกคน
<chuckles>
อุ้ย
อะไร
อุ้ยดูอุ้ยดูไฟดิโคตรเท่อะ
อะไร
ไฟโคตรเท่ทุกคน
เอ้ยทำไมมีไฟอ่ะอ๋อ
โอ้ นี่เขาลองร่อน dust ดูอยู่หูถือว่าได้อยู่นะ ได้เป็นพวก
ดัด
dust เหมือนกันนะทุกคน
ดัดดูอยู่นี่เหมือนดัดดูยูมีนป่ะ
เออนั่นแหละเหมือนกันหูดูดิ
<chuckles> What do you mean
ว้าว โอเคเก็บใส่กล่องข้างบน
ไม่ของเจไม่
จัดการ ขอบคุณนะ
ไม่
ขอบคุณนะ ฉันต้องทำเองทุกอย่างสินะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป
ทุกคนได้เป็นพวกดัสเต็มไปหมดเลย
ตรงนู้นอ่ะ ทุกคนเห็นไหม
อะไรคือไปตรงนู้น
คือตอนแรกอ่ะพี่ว่าพี่ลบจุดแล้วนะทำไมมันยังอยู่วะ <laughs>
พอโอเคกากยังไงเรา วันนี้นะคะ เราจะไปหมู่บ้าน NPC นั่นเอง
ใช่ลบไปแล้วอ่ะหายไปแล้ว <laughs>
โอ้ย มาลบกลางคลิปนี่คืออะไรครับเนี่ย
นั่นแหละครับซึ่งตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบน้ำทะเลนะจริงๆอ่ะพี่บินไปหามาแล้วแหละคือหมู่บ้านอ่ะใน mod ในไอ้ mod อันเนี้ยมันหายากมากเลยเว้ยคือเดินรอบเกาะแล้วไม่เจอเลยถามว่าขวัญได้
ใช่แล้ว
เราก็เลยจำเป็นต้องบินหานะแล้วมันก็ไกลมากเลยนะครับก็เลย save จุดเอาไว้นะฮะก็อยู่ตรงนั้นแหละนะเดี๋ยวเราจะไปกัน
เอ้ย เราเจอพีระมิด เราจะเข้าไปสำรวจในพีระมิดกันก่อนนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่ามันจะมืดแล้วดิ ไว้เรือแตก
กลัวอะไร
<laughs> เวอร์ชันเก่าคือชนทุกอย่างก็คือแตกหมดนะครับ
ชนพี่ขวัญ
เฮ้ย
ให้พี่ขวัญตัวแตก
ทุกคนมันมืดตื้อเลยอ่ะ
เธอเราไม่มีชิ้นส่วนนะอ๋อไอ้ปราสาทนี้ ลงไปดิ
โอ้โห เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ขอคุณลงไปแบบผู้ดีอ่ะ โอ้โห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 
เราจะปล่อยพี่ขวัญเขาลงไปคนเดียวนะ
โอ้โห
เราไม่เกี่ยว
โอ้โห โอ้โห
เราไม่สนนะ
ผมถึงแล้ว ผมถึงแล้ว ผมเปิดกล่อง อู้
ทำไมมันมืดเร็วจังเลยอ่ะ
อุ้ย เขาได้เสื้อ เป็นเสื้อเหล็กมาใช้ โอ้ย แล้วก็ได้เศษทอง แล้วก็ได้ดอกไม้
มันมีทอนบ้างไหมเราเหลืออันเดียวเองโอ้ยแล้ว slate มาจากไหนคือก่อน
แล้วก็ได้ไอ้นี่
cast ไม่มี slate พอ cast ปุ๊บ slate มาอะไรกันครับเนี่ย
ผมมีครับ
มีอะไร slate เหรอ
ทอดครับ
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ยดอกเฮ้ย
อะไรเหรอ
เธอลองขึ้นมาดูดิเนี่ย
ดอกไม้ไฟ
ใช่
เอ้ย
เราจะกลายเป็นมาริโอพ่นไฟได้
เอ้ย
เอ้า
อ้าวคือเดินชนแล้วมันกระเด็นออกมาเลย
เอ้ย ไม่เธอแย่งเราเราตีอย่ามั่ว <chuckles>
เขาไม่ได้ตีเนี่ยอ้าวเธอเป็นคนตีสินะ
เนี่ย เราเป็นคนตีนะเธอมาแย่งเราโคตรแย่
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ cactus fruit เธอมี cactus fruit ด้วย
ก็เก็บไปดิ
โอ้ยแล้วมันมืดอย่างนี้เราจะไปถึงหมู่บ้านไหมเนี่ยไปต้องรีบไปแล้วเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะมีแสงสว่างเราไป
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
ดูดีกว่ามีของหรือเปล่า
เป็นปราสาทมีกล่องอยู่
เฮ้ย
เราเห็นอยู่ว่ามันมี
มีกล่องเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
แล้วไงอะครับ
อ้าวทำไมมันไม่กัดคุณอ่ะผมตีก่อนผมแทงให้ผมแทงให้
<chuckles> ผมตีให้ผมตีให้แล้วกล่องมีอะไร
เฮ้ยดูในกล่องสิมีน้ำยาอมฤต
มานาบอทโต้อุ๊ยขนมปังเอาก่อน
อุ้ยโอเคโดนรองเท้าไปแล้ว
รองเท้าเอาก่อน
Block of Internet อะไรคืออะไร Block of Internet
อุ๊ยแล้วมีคอนดิวคอนดิวพรูฟคืออะไรคืออะไรไม่
ไม่รู้เธอเก็บให้หมดเก็บมาให้หมดเผื่อเราได้ใช้ในอนาคตภาคหน้า
ไปเก็บดิเธอตัวว่างนี่
เอาแย่ว่ะ
โอเคตัวไม่ว่างเข้าใจปะ
โอเคไม่เคยจะมีที่ว่างสำหรับเราเลยใช่ไหม
Yeah
เขาว่าแผ่นซีดีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความ
ตอนนี้เราเดินมา เอ้า
เราต้องไปทางไหนต่อ
เธอแมปมันหาย แมปมันหายไปแล้วอะ
ไม่เธออยู่ในสิ่งก่อสร้างเธอต้องออกมาจากสิ่งก่อสร้าง
อย่างนี้นี่เองเฮ้ยใครตีฉันโอ๊ยเคไม่ดูให้เลยหืออุตส่าห์ดูแมปให้
ซอมบี้ไงล่ะ ไปทางนี้ใช่ไหมน่าจะเดินตรงไปทางนี้แหละทุกคนคิดว่า
เดินไปทางขวาเฉียงขวาลงหน่อย
โอ้ยนั่นไงเขาเห็นแล้วหมู่บ้าน
ใช่เป็นหมู่บ้านที่พี่เป็นคนเจอนะพี่ขวัญไม่ได้เจอเธอเห็นพระอาทิตย์ปะ
หุ้ย หุ้ยพระอาทิตย์คืออะไรกันครับเนี่ย
มันเป็นแบบเหมือนใครมาสร้างไว้ไม่รู้อ่ะเป็นแบบพระอาทิตย์
โอ้พระเจ้ามาสร้างไว้ยังไงล่ะเดี๋ยวเราจะต้องนอนที่หมู่บ้าน NPC ก่อนนะทุกคนว้ายล็อกหลบล็อกหลบไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้วไปด้วยแซง
ขอที่นอนหน่อยค่ะขอที่นอนหน่อยค่ะแถวนี้ monster เพียบเลยขอที่นอนหน่อยค่ะ
แซงได้ไหม อยากจะแซง อยากจะแซงเธอ
แซงไม่ได้หรอกเธออย่ามาแซงเขาเลยขอที่นอนหน่อยค่ะอุ้ยมีบ้านหลังไหนมีที่นอนบ้างไหมเนี่ย
โอ้ยไม่มี
มีบ้านหลังไหนเหลือที่นอนบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย บ้านหลังใหญ่ มีบ้านหลังใหญ่อยู่
บ้านหลังนี้ไม่มีเตียง
บ้านหลังนี้อะ
ต้องแยกกันหาแล้ว
บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ก็ไม่มีเตียงบ้านหลังใหญ่นี้ล่ะ
<laughs> บ้านหลังใหญ่เขาดูบ้านหลังใหญ่อยู่มีแต่กล่อง
เฮ้ยมีข้าวให้เราเก็บไปใช้ด้วย
ใช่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 แล้วเตียงเขาอยู่ไหนเนี่ยเขาจะนอนชั้นไหนกันเนี่ย ชั้นบนก็ไม่มีเตียงเหรอเขา
เก็บก่อน
เป็นการปลูกข้าวบนในบ้านปลูกข้าวในบ้าน อุ้ยของเพียบเลยอะแต่ว่าเราต้องนอนก่อนว่ะเธอไม่งั้นเดี๋ยวมัน monster มันเยอะอะ
เราไม่มีอ่ะเราไม่มีเตียงอ่ะไม่มีขนแกะมันมีที่ตัดขนแกะนะแต่มันไม่มีแกะไง
เอ๊ะเธอตอนนี้ซอมบี้มันจะบุกหมู่บ้านแล้ว
ทำไงได้ล่ะฮัลโหล
เราต้องไปหาบ้านหลังอื่นก่อน
ไม่มีแล้วบ้านหมดแล้ว
บ้านเอ้ย บ้านตั้งเยอะแยะทำไมจะหาไม่ได้เฮ้ยคุณหมู่บ้านคุณชาวบ้านคุณชาวบ้าน คุณชาวบ้าน
ขึ้นหมู่บ้าน <chuckles>
ว้ายขอหลบด้วยค่ะทำไมคุณมายืน
เฮ้ยทำไมอันนี้เป็นเอง
อุ้ยอุ้ย
อะไรคือมันดำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันไม่กล้าเดินเลยค่ะ ฉันกลัวตายมากค่ะ
ไม่น่าจะมีอะไรมั้งคะ ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งคะ
แต่ซอมบี้มันเจ็บนะมันเป็นบ่อน้ำมันหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเราไม่มีเตียงนอนกันจริงๆนะเหรอใช่
โอ้ NPC พวกนายไม่นอนกันเหรอ
ว้ายเรา monster เยอะมากว้ายโดไปไวจังเนี่ยมีข้าวอยู่ข้างบนบ้านเขาปลูกข้าวบนบ้าน
เอาเลย งั้นฉันนำกลับไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย <chuckles>
เหมือนเขารีบนะทุกคน
อุ้ย ตอนนี้ก็มีข้าวแต่ข้าวเราเยอะแล้วเราไม่เอาแล้วแล้วกันเนาะ
ที่หลอมเฮ้ยเธอมันเรามี quest ที่ต้องทำนี่เราโดของมาได้เลยนี่
เธอต้นไหม มีดาบ อะไรเหรอ
เธอมานี่เธอมานี่เธอมาบ้านที่เขาอยู่คือบ้านนี้มีของที่เราจะต้องทำใน quest ต่อปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
ทำไมวะ เป็นสว่างแล้วกลัวอะไร
นี่เธอมาดู เห็น quest ที่มันเป็นโต๊ะ tinker ได้ปะ
เอ้ยนี่ craft station คืออะไร
ก็ใช่ไงนี่มันคือ Tool Station ที่เราจะต้องใช้
อ๋อเหรอ
และกล่องก็ใช่ไงเราก็เลยคิดว่าเราโดจากอันนี้ไปเลยก็ได้เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้อง
Pattern Chest
craft ใช่
ว่าเราขุดไปหมดเลยก็ได้เนาะ
ใช่ใช่งั้นเธอเอาของที่เกี่ยวกับฟาร์มให้เขาก็ได้โอเคเดี๋ยวต่อจากนี้นะคะเราก็จะทำฟาร์มนั่นเอง
อ๋อ KN ตีเขาเหรอถึงบอกเกินอ่ะ
ฟาร์มผล ไม
ฮะ
้
เคทำร้ายร่างกายเขาเหรอ
อะไร ไม่เคยทำไปดูกันซิว่าตอนนี้ quest ของเราเนี่ยจ้าไปถึงไหนโอเคมีกล่องไม่ใช่หรอ
ไม่ถึงไหนอยู่ที่เดิม
โอเคไม่มีกล่องเหรอ
กล่องอะไร กล่องอะไร
นี่ไง Pattern Chest แล้วก็ Tool Station นี่เราก็จะผ่าน1 quest แล้ว
เออ
เอ้ยทำไมมันไม่ได้เหรอเราต้อง craft เองนะ
ไม่รู้
Pattern Chest มันไม่ 100% นะแต่ว่า Tool Station มัน 100% ละงั้นเดี๋ยวค่อยแล้วกัน
I don't know แต่ว่าของเขามันจะพริบหลายอย่างอยู่นะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวค่อยละกัน ใช
มันบอกว่าให้ปลูกต้นไม้อ่ะ
่ ครับมาแล้วครับมาแล้ว ไหนดูซิว่าผ่าน quest หรือเปล่าผ่านแล้วค่ะ 100% แล้วเห็นไหม
โอเคเขาขึ้นไปตอนไหนวะ
โอเคจะรับอะไรจ๊ะเขารับกระเป๋าดีกว่าเขาจะสุ่มโชครอบนี้
รับกระเป๋าเหรอ
อ๋อทำไมเขากดรับไม่ได้
10%
โอเคจะแย่งเขาเหรอ
นี่ไม่แล้ว เราขึ้นมาเป็น10%แล้วนะทุกคน
เขากดรับกระเป๋าไม่ได้อะเขาก็เลยกดรับไอ้แผ่นกระดาษนะเธอลองรับกระเป๋าดูนะ
เอ้ยเราให้KNสุ่มเดี๋ยวนี่
เฮ้ย
เขาสุ่มได้เพชรนะเขาทำดีนะเธอได้อะไรเธอได้อะไร
บอกเลยว่าต้องได้ของดี
ได้แหละ
Leech Nugget
เออเออ ไม่ครบอ่ะไม่อยากคบกับคนดวงกากว่ะ
<chuckles> โอ้ย ก็ถือว่าได้เหมือนกันแหละ โถเอ้ย
I am grout คืออะไรอ่ะคือต้องมีไอ้ grout 32อันอ่ะ
ใช่
ไอ้ grout นี่คืออะไร
เราเข้ามาทักกันหน่อยสิครับ ไม่น่าใช่ละ
นั่นมันเบา
<laughs> เธอแต่ว่าตอนเนี้ยเรามีมันครบ 100% แล้วนะ เราสามารถรับของได้แล้วนะ แครอทก็ 100% แล้ว
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่ ก็เราไปขโมยมาจากหมู่บ้านขนาดนั้น ฮัลโหล รับของก่อนนะ
รับได้แล้วเหรอทำไมเขารับไม่ได้อะ
ใช่เขารั บ potato เพิ่มแล้วกัน เออทำไมมันกดรับไม่ได้อะทุกคน
มัน ต้องผ่านซีก่อนเธอแล้วถ้าผ่านอันนี้ก็จะได้ทุกอันเลย
อ๋อมันจะค่อยเปิดใช่ไหมคือเท่ากับว่า
เนี่ยเราสามารถแลกโบนรดน้ำหรือว่าโบนพายหรือที่ขุดที่พรวนดินเพชรได้
เราต้องหา pumpkin ให้เจอน่ะสิ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี pumpkin ไงล่ะ
ใช่เราต้องหาความจริง
นอนดีกว่า
แต่ว่าวันนี้เราก็ลุยมาเยอะแล้วนะ
ถือว่าได้อยู่ เราปลูกฟาร์มก่อนไหม
ได้
เราทำฟาร์มก่อน เขาจะทำฟาร์มนะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ ที่พรวนดินเรามีสบายมากเอ้าไม่ได้หยิบมาเหรอ
เธอไม่ได้หยิบมา
เราเอาฟักทองไปปลูกไหมแล้วก็ตีเอาเมล็ดหรือว่าวางวางแล้ว
ไม่ฟักทองแค่มาคราฟก็ได้เมล็ดอีก4เมล็ดแล้ว โอเค เราผ่าน quest แล้วทุกคน
อ้าวเยี่ยม เอล่าเคนักหาของ
เธอเลือก
อ่ะเดี๋ยว
บัวรดน้ำไป
ของเต็มของเต็มเราก่อนค่อยเลือก เอาไปเก็บก่อน
รับให้หมดทุกคน
เราครับตัวครับเลยแล้วกันนะแบบเอาไว้ทำของทำงานข้างล่างนี่เราก็ต้องมี
<chuckles> ต่อไปเราครับขนมปังได้เลยนะเนี่ย
ครับแล้ว
เหรอ มีเท่าไหร่แล้ว เขามี5
มีห้าอัน
มันผ่าน quest เลยปะเยี่ยม
วิ เฮ้ยเราเปิดแล้วเราได้กระเป๋าอีกอันหนึ่งอะเปิดอุ้ย
ใช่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 
โอ้ได้บอลนักเก็ตเลยเดี๋ยว
เขารับเลยนะ เขารับเป็นขนมปังแล้วกันเอาไว้กิน วู้ฮู้
ขนมปังเหรอ
เออ เขาได้ขนมปังแล้วเขาได้กระเป๋าอีกแล้วเขาก็เปิด
อ่ะครับข้าวก็ได้
อะไรกันครับเนี่ย
กระเป๋าเปิด ได้โรซิลิคอนแลกซิลิคอนว่ะ
ผมได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ได้แลกซิลิคอนว่ะ
เต็มตัวไปหมด
ว้าว มันเป็นการแลกที่ครับคอ
ต่อไป แครอท เธอเขารับน้ำ carrot juice นะ รับแล้ว
แย่ว่ะ
<laughs> เธอก็รับแครอทธรรมดาไป
มันได้อะไรแครอทเค้ก มันได้เค้กมา
แล้วมันได้เค้กมาด้วย carrot cake อุ้ยน่ากินเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้กินนะจ๊ะ
แค่เก็บของจริงมาข้างล่างได้เหรอ
carrot juice นี่ เออ ก็มันเป็นพวกเกี่ยวกับพวกอาหารก็เลยไว้ตรงนี้ไปเลย <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็น
อ่าโอเค
potato เขาจะเลือกรับเป็น potato
โอเทโต้นะ
<laughs>
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเอาเนี่ยอะไรเราได้อะไรมา Potato Cannon อย่างวะ
ใช่ เอ้ยเธอมาเลือกซ้ำกันได้
อ๋ออันนี้คือปืนใหญ่ Potato <laughs> โอ๊ยเจ็
อุ้ย นี่แน่
บโอ๊ยเจ็บโหเราไม่ควรจะใช้มันในการนี้นะเอามันมายิงกันเล่นเดี๋ยวไม่ใช่เอ้ย
<laughs> เอ้
โอ๊ยเจ็บต่อไปเรารับเฮ้ยมันเผาเราต้องมันไปเผา16อันอันนี้เรายังรับไม่ได้นะทุกคนเฮ้ยก็โอเคนะถือว่าวันนี้เราได้ของเกี่ยวกับพวกแบบพืชผักผลไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะอุ้ย
ย เออเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแตงโมเราก็มีเมล็ดอยู่นะแล้วก็ฟักทองด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ปลูกไว้
มันตี monster เราขุดละอันนี้คืออะไร <chuckles>
<chuckles>
อันนี้เราต้องมานั่ง craft อันเนี้ยไอ้พวกของ craft เนี่ยคือเยอะมากเห็นไหมทุกคนไล่มา1 2 3 4 5แล้วก็ยาวมาเป็นพีระมิดเลยนะแต่ว่า
ใช
พวก่ของกินเนี่ยคิดว่าเราน่าจะผ่านภายในไม่นานนะครับตอนนี้เราผ่านมาทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ
ตอนนี้กดกลับไปตอนนี้เราผ่านมา 17% ครับผม
อู้จริงเหรอ
ใช่
ทำไมเรากลับไปดูไม่ได้วะ
ก็กด go back ไงกดลูกศรด้านล่างนั่นแหละ 17% แล้วถือว่าวันนี้เรา
ใช่ไหม 17% ก็
ประสบความสำเร็จสุด
จาก 8% น่ะขึ้นมาประมาณ 9% น่ะ <chuckles> เพราะว่าที่มันขึ้นช้าที่มันขึ้นน้อยเพราะว่าอะไรทุกคนเราขึ้นมาแค่ประมาณ
ๆใช่แล้ ว
4-5 quest ใช่ไหมจากที่ดูเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
ประมาณ 4-5 quest ได้มั้งเดี๋ยวดูก่อนเราขึ้นอันนี้มาเราขึ้น sand dust มา1 quest แล้วก็1 2 3 4 5เอ้ยเราขึ้นมา5 quest นะเอ้ยเราขึ้นมา6เราขึ้นมาทั้งหมด6 quest แล้วเราเหลือไอ้พวกของอย่างเงี้ยอีกนิดหน่อยเราขึ้นมา6 quest มันเป็นแบบเป็น10 20 quest แหละไอ้อันสุดท้ายเห็นปะ
ไอ้พีระมิดไม่ยากหรอกเพราะว่ามันแค่ต้อง craft มาเฉยๆ
คิดว่าไม่ยากแต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยคิดว่าก็
part หน้าน่าจะได้นะอือหือ
part หน้าๆก็ ไม่เราคิดว่าเราต้องมีอีกสัก2-3 part เราจะจบเล่มแรกนะฮะมันมีทั้งหมด 8 เล่มอะเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้ถึงกี่เล่มนะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ใช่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  <laughs> ครับผม
ยังไงก็ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะช่วงนี้มันไม่ค่อยแจ้งเตือนมันไม่ค่อยขึ้นคลิปเท่าไหร่นะ
นี่แน่ ครับผมครับผม
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะโอเคแล้วก็ต้องเปิดไอ้นี่ด้วยนะ
นี่ นี่
เปิดแจ้งเตือนในมือถืออะของ
<chuckles>
YouTube อะของแอป YouTube อะถ้าไม่เปิดอะมัน่จะไม่เด้งไม่ว่าน้องจะกดกระดิ่งกี่รอบมันก็ไม่เด้งนะครับผมยังไงก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ใช่ใช บ๊ายบาย